สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอก็มีละครสั้น FC เรื่องพี่ชาย vs น้องสาว เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าชีวิตสองคนเขาจะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ตามไปดูกันเลย ผมพี่ชาย ชื่อว่า A เพราะว่าเกิดก่อนก็ต้องเป็น A ผมมีแม่และก็น้องสาวอีกหนึ่งคน ตอนนี้ผมอายุ 18 ปีแล้ว น้องสาวอายุ 16 คุณแม่ก็อายุ 40 กว่าแล้ว แต่คุณแม่ก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่ว่าคุณแม่ รักน้องมากกว่าครับทุกคน ผมเป็นพี่ชาย ขออะไรไม่เคยได้เลยครับทุกคน เสื้อที่ใส่อยู่นี้ ใส่เมื่อตอนม.4 ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่ เพราะว่าผมเป็นคนรักสะอาด ใส่แล้วก็ซักเอง ส่วนน้องสาวเนาะหรอ มีชุดมากมายไก่กองเลย โม้และพี่โม้และ แม่เขาก็เอาใจทุกคนนั่นแหละ เขาไม่ได้รักใครคนใดคนหนึ่ง เฮ้ย ถามจริง นี่ฉันปั่นจักรยานลอยได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทุกคน ใครเคยลองปั่นและเป็นแบบนี้มั่งเนี่ย เอาจริงๆทุกคน พี่ปอจะลองปั่นให้แบบว่าเฮ้ยน้องมีของเล่นคือมีจักรยานนะ ส่วนพี่อะแม่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรก็คือให้จักรยานคันเดียวกันเนาะทุกคน ประมาณว่าใช้ด้วยกัน เฮ้ยทุกคน ใครเคยลองบ้างอะทุกคน ปั่นแล้วมันลอยอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยตลกอะเอ้ยตลกอันนี้มันเป็นบั๊กได้ปะเป็นบั๊กปะแบบว่าปั่นจักรยานกลางอากาศอะเอ้ยน่ารักน่ารัก เฉพาะที่นี่ปะ ที่อื่นทำได้ปะ เฮ้ยเอ้ยดีอะต่อ น้องสาวของผมนะเหรอ เธอมีของเล่นที่อยากได้เยอะแยะ แม่ก็ซื้อให้ ชุดเธอก็มีชุดเยอะแยะมากมาย ทั้งวันเกิดวัน สงกรานต์ลอยกระทง แม่ครับ ชุดผมเนี่ย แม่ไม่คิดจะซื้อใหม่ให้เลยเหรอครับ ก็มันยังไม่เก่านี่ลูกและลูกก็ยังใส่ได้อยู่นะ โหแม่คะตั้งแต่ม.4 แล้วนะครับเนี่ยชุดผมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแม่ซื้อให้ก็ได้อาทิตย์หน้า ขอบคุณครับแม่ โอ้โห แม่ใจดีมาก แต่กว่าจะซื้อให้อ่ะ นานเหมือนกันนะทุกคน ดูน้องสาวผมสิ มีทุกชุด กระโปรง มีทุกชุดพอแม่บอกว่า แม่อยากได้น้องสาว ผมอะเหรอ ไม่มีชุดกับเขาเลย นี่ออกกำลังกายชุดเที่ยวชุดนอนชุดเดียวกันของผมส่วนน้องโอ้ยมีทุกชุดไม่อยากจะพูด ให้วันนี้ แม่คะ แม่คะ ว่าไงจ๊ะลูกหลบหน่อยสิไอพี่ชายหลบ นี่ไง ไม่เคยพูดดีๆกับพี่สักทีเลยนะแหมอย่างน้อยก็เรียกพี่หรือเปล่าล่ะ หรือจะให้เรียกเอฮะ โอ้ยไม่เอาลูกต้องเรียกพี่อะดีแล้ว แม่คะพรุ่งนี้อยากกินหมูกระทะจังเลยค่ะแม่ เอาสิลูกอะไรเนี่ยแม่ เมื่อวานผมบอกผมอยากกินแม่ไม่พาไปเลย ใช่ไม่ได้ด้วยซะเพราะว่าหนูเป็นน้องใช่ไหมคะแม่จ้าลูก หนูว่าผอมต้องกินเยอะๆเข้าใจไหม กินเข้าไปอยากกินหมูกระทะเหรอ ผมก็อยากกินก็ไปกินด้วยกันหมดนี่แหละน่าอะไรกันล่ะลูก ก็ผมขอก่อนนะเมื่อวานเนี้ย ขออยากกินหมูกระทะแม่ก็ไม่พาไป เฮ้ย โตแล้วนะเราอ่ะ18แล้วนะ18แล้วไงอ่ะ ก็โตแล้วไง ก็โตแล้วไงอ่ะแม่ โหแม่ลำเอียงมากเลยเนี่ยผมไม่อยากเป็นพี่ชายเลย ถ้าไม่อยากเป็นก็เรียกสิ งั้นเดี๋ยวหนูเป็นให้ก็ได้เอาไหมล่ะหนูจะเป็นพี่สาว เฮ้ย เธอนี่จริงๆเลยนะ ทำไมอะพี่ว่าเกิดเป็นพี่หรือเกิดเป็นน้องดีกว่ากัน เกิดเป็นน้องมั้ง แม่รักเธอมากกว่าไม่จริงหรอกนะแม่รักพี่มากกว่า เธอพี่เธอพี่เธอพี่ เฮ้ยพูดมากพี่อะ หนูบอกให้ถือกระเป๋าหนังสือให้หนูก็ไม่ถือดูสิเนี่ยหลังหนูงอไปหมดแล้ว แล้วใครให้เธอไม่จัดตารางสอนไปฮะเอาหนังสือไปทำไมเยอะแยะก็หนูกลัวว่าครูก็จะสอนทุกวิชานี่นาเธอเข้าใจคำว่าตารางสอนไหม ไม่รู้อ่ะแม่ แม่จ๋าพี่แกล้งหนูอีกแล้วอ่ะพี่อ่ะแม่ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอะไรลูกไม่ยอมถือกระเป๋าหนังสือให้หนูแม่หนักมากเลย เดี๋ยวหนูก็ปวดหลังอีก เดี๋ยวแม่ดูให้นะนี่เอทำไมไม่ถือกระเป๋าหนังสือให้น้องล่ะลูกฮะน้องปวดหลังเข้าใจไหมกระดูกน้องยังอ่อนๆอยู่นะลูก โหแม่16แล้วไม่อ่อนแล้วมั้งแม่ ไม่รู้แหละเอากระเป๋าไปเก็บให้ด้วยเข้าใจไหมเอาไปเลย โห อีนี่นี่ไม่รู้อะเอาไปเก็บให้ด้วย โห แม่ น่าเอาไปเก็บให้น้องหน่อยโห แม่คะ มีอะไรกินบ้างคะเนี่ยแม่ สุดยอดเลยแม่ลูกคู่นี้เฮ้ย ฉันเป็นพี่ ดูแม่ทำกับพี่สิ ทำไมนะ หรือว่าฉันเป็นผู้ชาย ไม่หรอกนะ ฉันก็มีหัวใจนะลูกผู้ชายก็มีหัวใจนะ ดูสิ ฉันขอซื้อเตียง2ชั้นแม่ไม่ซื้อให้ พอมีน้องปุ๊บแม่ซื้อให้ทันทีโห แล้วขอนอนข้างบนแม่ก็ไม่ให้บอกว่าเราตัวโตเดี๋ยวเตียงหักโอ้โห เราไม่ใช่ช้างนะจะมาตัวหัก จะมานอนแล้วเตียงหักเนี่ยโอ้โหแม่สุดยอดเลยอ่ะ ไม่อยากเป็นพี่เลยอยากเป็นน้องมากกว่า มาแล้วครับแม่ โอ้โห รอกินข้าวด้วย ก็ใช่นะสิไม่รอแม่ก็ดุอยู่ดี อะไรกันเนี่ย โอ้ยแม่ ผมอยากกินสเต็กแม่ทำอะไรครับเนี่ย หนูอยากกินไข่ตุ๋นแหละอยากกินไข่ตุ๋นแหละ <laughs> กินเถอะโหยแม่วันนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยมีผัดผักแล้วก็ไข่ตุ๋นของโปรดใครนะ ของบีเองของโปรดของบีเองเชอะ แม่ ผมอยากกินสเต็ก โหยมันย่อยยากลูกกินแบบนี้แหละสุขภาพไข่แล้วก็มีผัก เห็นไหมแม่มีกุ้งให้ด้วยเนี่ยคนละ3ตัว โอ้ย นอน ได้เวลานอนแล้วแม่คะวันนี้แม่นอนกับหนูหน่อยนะคะแม่ นอนกับผมด้วยนะครับแม่ อะไรอะพี่ฉันขอก่อนนะ ไม่รู้ว่าแม่ขอนอนด้วยนะครับแม่ นี่ โตแล้วนอนคนเดียวได้แล้วแหม18แล้วนะลูก โอ้ย18ไม่มีหัวใจหรือไงแม่ แล้วซื้อเสื้ออะไรเนี่ยสีชมพูโหยผมปูนผู้ชาย ก็ซื้อ1แถม1ไงใส่ใส่ไปเถอะน่ะ โอ้ยแม่ อะไรอีกนอนได้แล้ว นอนกันนะคะแม่อย่าไปสนใจพี่ชายเลยอิจฉาหนูสุดๆไปเลยเนี่ย โหยตัวแม่นี่นิ่มนิ่มนอนสบายจังเลยค่ะแม่ เน่หยุดพูดมากได้แล้วน่ายีน้องสาวตัวแสบโอ้ยแม่ อะไรอีกนอนได้แล้วโอ้ยแม่ โอ้ย นอนเถอะลูกเอ้ย โอ้ยเป็นพี่ชายกับน้องสาวทุกคนอยากเป็นอะไรกันครับ ไปก่อนดีกว่านอนแล้วง่วงไปแล้วนะ